ถ้าต่อสู้กันแล้วตาย
ครับ
ก็อย่าเอาโทษกันแต่ถ้าไม่ตายด้วยอาวุธจับได้ก็อย่าเอามาฆ่ากันให้ส่งหลวงไป
ครับ
คนที่เล่นของพวกนี้ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยดูเขาล้างหน้าล้างตาเนี่ยรู้ใช่
ถ้าตื่นมาล้างหน้าแล้วแหมมีบริกรรมคาถา
รู้ว่าคนคนนี้ถืออะไรพ่อยิงไปนี่โดนปืนในรูปืนเขาขาดแล้ว
อ๋อเขาของอาจารย์เขาเป็นทองแดงเอามาห้อยไว้แล้วก็ตับที่เป็นเหล็ก
ใช่ ใช่แล้วท้องเขาเรียกวิชากินหัวใจมนุษย์นี่คือวิชาของฝ่ายโน้น
มาห้อยไว้ เรียนมาด้วยกันนะโนราลุ่งลุงกลับนะอาจารย์นำเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาเนี่ยพอกันเลย
เหน็บชิงกันทั้งนั้น
โหแล้วมันใบใหญ่ไปเหน็บเอวมันก็
ไม่ไม่ใหญ่เอาไว้ทั้งกันแดดทั้งกันฝนทั้งหายตัว
หนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นสะพานบุญในการอุดหนุนสินค้าจากคงกระพันสโตร์นะครับพวกเรารู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากนะครับและปัจจัยที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานะครับก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารและสร้างศาสนสถานต่างๆรวมไปถึงช่วยเหลือพระสงฆ์หรือว่าเณรที่อาพาธนะครับช่วยเหลือการศึกษาของเด็กสร้างถนนสร้างสะพานและแน่นอนว่ายังมีการนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมายตามแต่วัตถุประสงค์ของวัตถุมงคลชนิดนั้นๆนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับว่าเงินส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปช่วยสร้างคอนเทนต์ดีๆที่มีคุณภาพในช่องหนุ่มคงกระพัน official อีกด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าวัตถุมงคลที่เราเลือกมานั้นเป็นของดีมีวัตถุประสงค์ที่ดีเพียงแค่ เอฟ ซี เข้ามาที่ ไลน์ แอดบางอ้อหรือตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้หรือคงกระพันสโตร์ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ทันทีนะครับและผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเช่าวัตถุมงคลกับเราคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญและก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับผมหนุ่มคงกระพันขอบคุณมากครับ อาเล็กครับเห็นบอกว่าท่านขุนพันธ์เนี่ยมาพัทลุงมาปราบเสือสังพอหลังจากปราบเสือสังเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นตำรวจมือปราบที่มีชื่อเสียงแล้วเริ่มมีชื่อจากตรงนั้นนะอาเล็ก
กลายเป็น ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครั้งแรกเลย
นะ แล้วก็หลังจากนั้นไปเขาอ้อแล้วฮะ
ก็พ่อใจเขาอะเขา อยากเข้าอยู่แล้ว ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
รู้กิตติศัพท์อยู่แล้ว
ใช่แต่ไม่รู้จะเข้ายังไงไม่รู้จะเข้าไปหาใคร
โอ้โหจะเข้าเป็นศิษย์เขาอ้อนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ
เลอ
อาจารย์ไม่ได้รับคนง่ายๆเขาอ้อจริงๆแล้วได้มาเข้าวัดอ่ะนาขี้ข้างเนี่ยเป็นคนนำนาขี้ข้างเนี่ยก็เป็นเพื่อนอาจารย์นำตอนนั้นน่ะอาจารย์นำเป็นฆราวาส
เลอ ครับ
แล้วก็นาขี้ข้างแกไปเล่าอาจารย์นำฟังไอ้นายร้อยคนนี้มันมันกล้านะมันไปจับไอ้
เสือสัง
ไอ้เสือเสือสังนี่แหละพอนาขี้ข้างแกพูดปุ๊บ
ครับ
อาจารย์นำก็เลยชอบใจอะไรตอนนั้นน่ะก็พาพ่อไปเสี่ยงทาย
ครับ
แล้วก็พาพบอาจารย์
ครับ
ก็เลยได้เริ่มเรียนทีนี้เรียนอย่างจริงจัง
ครับ
เอาเรียนไปจริงจังแล้ว ละเอาไว้ก่อนเรื่องรายละเอียด
อาเล็กครับเห็นบอกว่าพูดถึงศิษย์เขาอ้ออีกคนหนึ่งที่แบบโอ้โหตัวจริงเสียงจริงแต่ว่าโอเคนะศิษย์ท่านนี้อาจจะเลือกเดินในเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งต่างจากคุณปู่ขุนพันธ์นะคือเดินกันตรงกันข้ามเลยก็คือลุงกลับ ลุงกลับคำทอง
เก่ง เก่งมากด้วย
พ่อบอกว่าไงบ้างอะ
พ่อก็มีถามอาจารย์ถามอาจารย์นำถามอาจารย์เอียดว่าเมื่อไหร่ผมจะจับได้อาจารย์บอกว่า เรียนตามมันไป คือมีแกยิ่งเก่ง เรียนตามไป เรียนให้ทันแล้วจะจับได้
ลุงกลับเนี่ยเดินเดินเส้นทางสายเป็นโจร
เป็นโจร
ปล้นวัวเขาปล้นอะไรเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ปล้น ลุงกับย่องเบาอย่างเดียว
อ๋อไปขโมย
ไปขโมยแกบอกว่าจะเข้าบ้านบัวจังหวัดตรังแล้วบอกก่อนล่วงหน้า
อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปขโมยของบ้านผู้ว่า
ใช่แกไม่ได้ปล้นแกย่องเบา
เอาแล้วเขาก็เตรียมตัวที่งั้นพอไปบอกปั๊บผมเอาลูกน้อง ผู้ว่ามาเลยนั่งเลย
ก็แกเอาได้อะ
ก็แสดงว่าหายตัวอะไรได้
ก็ใช่แล้วแกไปเอาของในหีบในหอ
โอ้โห
แกไม่ได้เอาของที่เขาใช้แล้วที่เขาเอามาห้อยวางอยู่ไม่ใช่แกเอาของในหีบในหอแล้วแบ่งเอาไม่หมดเอาแค่พอกิน เอาแค่พอกิน
ครับ
นั่นแหละคือลุงกับเนี่ยมีแรงอาฆาตอยู่กับโนราลุ่ง
นะ
แรงอาฆาตโนรารุ่งทีนี้อาจารย์นำกับอาจารย์เอียดเรารู้
ครับ
รู้ว่าโนรารุ่งกับลุงกับเนี่ยไม่ไม่โอเคกัน
โนราลุ่งคือท่านหนึ่งที่เป็นโนรา
อาจารย์ ใช่เป็นโนราเป็นเพื่อนอาจารย์เพื่อนกับเขาเพื่อนกันอาจารย์นำโนรารุ่งลุงกับเขาเพื่อนกัน
เป็นนักแสดงโนรา อ๋อรุ่นเดียวกัน
เหน็บชิงกันทั้งนั้น
อะไรนะฮะ
เหน็บชิงใบชิง
ใบชิงคือ
ใบชิงคือเหมือนไอ้สนไอ้เขาเรียกปาล์มพัดอ่ะ
ครับ ต้นปาล์ม อ๋อต้นคล้ายๆใบกระเพาะ
เออเออเออคล้ายๆกัน
อันนั้นเอามาเหน็บ
เอาชิงเหน็บเอว
โหแล้วมันใบใหญ่ไปเหน็บเอวมันก็
ไม่ไม่ใหญ่มันแค่กันแดดได้เวลาไปไหนเวลาเขาจะปิดจริงๆเขาก็ปิดเขาก็ปิดไง
โอ้ เออเอามาเหน็บแล้วเป็นไงฮะ
เอาไว้ทั้งกันแดดทั้งกันฝนทั้งหายตัว
เหน็บชิงนี่
ปิดหัวแล้วดูไม่เห็น
เอามาปิดปุ๊บ
ใช่
หายเลยดูไม่เห็นเลย
เหน็บจริงกันทั้งนั้น
แล้วกันแดดคือ
กันแดดก็ได้กันฝนก็ได้
มันถึงว่าเป็นใช้ประโยชน์
มันเป็นใบเล็กๆเหมือนเหมือนพัด
เออ อ๋อแล้วพอมาบังปุ๊บเป่าปุ๊บก็สามารถหายตัวได้
เหน็บจริง ใช่พวกนี้เหน็บชิงที่อาจารย์นำเล่านะเหน็บชิง
ครับ
เขาเรียกใบชิงไม่เคยได้ยินใช่ไหม
ครับ ไม่เคยได้ยิน
ไม่ตอนตอนที่เราไปน้ำตกองชิง
ก็มี
เป็นดงเลยเป็นดง
มีเยอะแยะ มีเยอะแยะ
<laughs> เราเจ็บเอามาได้อย่างเราเอามาได้เอามาบังแดดบังฝนแต่ว่าหายตัวไม่น่าได้เพราะต้องมีวิชา
เออ ใช่เราหายตัวไม่ได้เพราะลุงกลับมีเขาบอกอยู่ตรงนี้เออเหน็บชิงแล้วหายไปเลย ชาวบ้านบอกเนี่ยเพิ่งกลางชิงกันไปตะกี้อ่า นั่นแหละ
ก็เลยเรียกว่ามีความขัดแย้งกันระหว่างโนราลุ่งนะลุงกลับส่วนอาจารย์นำนี่ก็อยู่เป็นฆราวาสก็
ใช่ แต่อยู่กับวัดกับวามากกว่า
อ่าก็จะไม่ได้เข้าฝั่งไหน
ใช่แต่ลุงรุ่งเนี่ยฉลาด คือมาเข้าข้างพ่อเรา
ครับ
อาศัยพ่อเราจัดการลุงลุงกลับ
เป็นสายให้เราว่างั้นเถอะอ่าเป็นสายให้
เป็นสายให้
กลับอยู่นี่กลับอยู่นี่แบบนี้ใช่ไหมฮะอ่า
เออใช่ใช่ใช่ลุงกลับก็ก็รู้ว่าแกพูดในตลาดว่าไอ้รุ่งระวังให้ดี โนรารุ่งบอกว่าไอ้กลับกูไม่นอนกับลูกกับเมีย มึงไม่ต้องยิงขึ้นไปบนบ้านแกไม่ขึ้นบ้านเพราะแกกลัวอาวุธจะไปถูกลูกเมีย
ครับ ครับ
แล้วแกก็นอนอยู่ใต้ถุนมีแคร่ลุงรุ่งนอนอยู่ที่โล่งๆใต้ถุนบ้าน
ครับ
ไม่เคยทำอะไรลุงรุ่งได้เลย
หมายถึงว่าลุงกลับเนี่ยจะไปยิงลุงลุงเนี่ยทำไม่ได้
ทำทุกอย่างทำไม่ได้
อ้าวนี่เป็นเพื่อนกันแล้วขัดเรื่องอะไรกันถึงกับไปยิงกันอย่างนั้นนะอเล็ก
ถามอาจารย์นำอาจารย์นำบอกอย่าไปรู้เลย
อ่า
มันเป็นเรื่องที่จะทำให้บุคคลเป็นอีกคนหนึ่งแค่นั้นแกพูดแค่นั้นแหละ
แล้วฮะตอนนี้ลุงกลับกับขุนพันธ์เนี่ยก็โอเคไม่ได้เจอกันหรอกไม่ได้รู้จักกันตั้งแต่แรกเพราะคนละรุ่น
ใช่ ใช่
ลุงกลับในรุ่นพี่เขารุ่นเดียวกับอาจารย์นำ
รุ่นนั้นแหละรุ่นรุ่น รุ่นอาจารย์นำรุ่นโนรารุ่ง
อ่า รุ่นโนราลุ่งแต่ว่าคุณปู่ขุนพันธ์เนี่ยเป็นตำรวจมือปราบเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนร้ายมีโจรสร้างความเดือดร้อนประชาชน หน้าที่ตำรวจต้องไปปราบ
ใช่
โดยที่โนราลุ่งเนี่ยก็มาอยู่ฝั่งตำรวจอาจจะเป็นเป็นหูเป็นตาให้ว่าอยู่ตรงไหน
แล้วก็โนรารุ่งเราไม่สามารถพาไปชี้ได้เพราะว่าแค่เป็นสายให้อยู่โน่นอยู่นี่แต่ก็ไม่ปรากฏตัวเพราะแกเองก็ต้องรักษาตัวเพราะลุงกลับก็จะฆ่าแก
โอ้อเล็กเห็นบอกว่าพอขุนพันธ์ไปเนี่ยไปถึงเนี่ย
ไม่เคยเห็นลุงกลับเหมือนกันพ่อเพิ่งเห็นครั้งเดียวนั้นแหละ
ตอนที่ไปจับครั้งนั้นน่ะ
ใช่พอไปจับพ่อก็คอยสังเกตคือลุงกลับเนี่ยคนที่เล่นของพวกนี้ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยดูเขาล้างหน้าล้างตาเนี่ยรู้ว่าคนคนนี้ถืออะไรเห็นเนี่ยรู้ไม่ต้องคุยกัน
รู้ว่าคนคนนี้มีวิชาอาคม
ใช่ใช่
ถ้าตื่นมาล้างหน้าแล้วแหมมีบริกรรมคาถา
รู้ว่าคนคนนี้ถืออะไรคือถือเมตตาหรือถือคาดแคล้วหรือถือคงกระพันหรือถือกระสุนคด
เห็นแล้วรู้เลยอ่ะ
รู้
อืมเพราะว่าวิธีจะไม่เหมือนกัน
ใช่วิธีมันไม่เหมือนกันลุงกับตอนนั้นแกขึ้นเนินไง
วิธีไม่เหมือนกัน ฮะ
คือแกวิ่งในอ่างน้ำแห้งแล้วมันขึ้นไปพอขึ้นแล้วโดนยิงไง
ฮะ
คนที่ยิงอ่ะไม่ใช่พ่อเรายิงหรอกลูกศิษย์พ่อเราคือน้าจำเนียนน้าเยเมนเนี่ยยิง
เอาแล้วน้าจำเนียนเห็นได้ไงฮะ
น้าจำเนียนเพราะเห็นไง
อ๋อ
ถ้าไม่เห็นจะยิงได้เหรอน้าจำเนียนคือลูกลูกเขยนาขี้ข้าง
โอ้ คนนำทาง
เออเป็นผัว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 น้าพองเออ
คนนำทางไปหาเสือสัง ครับ
น้าจำเนียนก็ตามหลังพ่ออยู่ไง
อ่าฮะ
ยิงถูก
ถูกตรงไหน
ถูกข้างหลัง
ถูกข้างหลังนะฮะถูกข้างหลัง
บวมเท่าไข่เป็ดแล้วแต่มันไม่เข้าบวม
ยิงโดนหลังโอ้โหไม่เข้าแต่บวมเป็นลูกมะนาว
แล้วแกหนีเลยเออ ลุงกับแกโดนยิงแล้วก็หงายท้องลงมา
แต่พอหงายท้องมาปุ๊บหาย
ไอตอนที่แกต่อต่อสู้มันมันไม่หาย
ครับ
ไอตอนที่แกล้มแกชักมีดไอ้นั่นแกไม่ได้ว่าคาถาคือจะต่อสู้
ครับ
แกนอนแทกดินอยู่ตำรวจเข้าแกดักชักมีดอยู่ตอนนั้นแกไม่ว่าคาถาไงแต่พอแกนึกได้ขึ้นมาสงสัยเอาเก็บมีดว่าคาถาหายเลยอ่ะ
คือจังหวะตำรวจจะเข้าไปจับ
ใช่
ลุงกับชักมีดกำลังจะต่อสู้
ใช่ ใช่
เอ้าแต่พอเห็นตำรวจมาไม่รอดแน่ว่าคาถาแวบ
เออ เออนั่นแหละ
หาย
นั่นแหละมันหายไง แกโดนยิงแล้วแล้วแกกลิ้งลงมาแล้วลุมกันเข้าไปจับแล้วแกหายไป
แล้วเสร็จแล้วพอหาไม่เจอทำไงตอนนี้ขุนพันธ์เลยไปยิงเขาได้ยังไงอะตอนนี้
ของแกอยู่ที่ไหนยังไปหาไม่เจอเลยบ้านนี้ขึ้นกันสองสามรอบก็ไม่เจอ
ของที่แกซ่อนไว้ยังไม่เจอเลยพระที่บอกว่าซ่อนไว้เหน็บไว้ที่เสาบ้านเนี่ย
ใช่ ใช่ ไม่เจอใช่
เออแล้วเสร็จแล้วพอหาไม่เจอทำไงตอนนี้พอไม่เห็นนะ
ไม่แก แกก็เลยไปไปพลิกแผ่นดิน
ครับ
พ่อไปพลิกแผ่นดิน ที่
ที่บอกกำดินเคลี้ยง
พลิกแผ่นดินด้วยพลิกแผ่นดินหน้าบันไดด้วย
ขว้างหลังคา พลิกแผ่นดินหมายความว่า
แกเลยไม่ขึ้นไงแกให้ลูกให้ลูกเลี้ยงแกขึ้นไงแกบอกไอ้นายร้อยเปรตนั้นทำอะไรกูเยอะแยะกูไม่ขึ้นบ้านนี้
พลิกพลิกแผ่นดินคือไปพลิกดินหน้าบ้าน
พลิกใช่ใช่
พลิกดินหน้าบ้านเนี่ยถ้าคนมีวิชาขึ้นไปแล้วมันปลองเลย
เขาเรียกเขาเรียกพลิกแผ่นดินใช่ใช่
ถูกไหมฮะวิชาที่มีจะหายหมดถูกไหมแต่นี้ลุงกลับรู้อีกว่าเอ้าขุนพันธ์ไปพลิกแผ่นดินไว้หน้าบ้าน
เออ แกนั่งแกยืนดูอยู่อะ
ยืนดูอยู่แต่ขุนพันธ์ไม่เห็น
จากไม่เห็นไม่เห็นเลยตำรวจไม่มีใครเห็นแกแกตอนนั้นแกไม่ต้องการยิงหรอกแค่แกโดนยิงแกลืมสตินิดเดียวพอแกตั้งสติได้แกหายแล้วอ่ะไม่มีชิงซะหน่อย ทีนี้แกก็หาว่าพ่อเรายิงลุงกลับอ่ะ
อ๋อตอนนั้นนะที่ยิงนัดนั้นนะฮะที่โดนนะเข้าใจว่าขุนพันธ์ยิง
ใช่
ก็เลยลุงกลับก็เลยโกรธขุนพันธ์มากแต่จริงแกไม่ได้ยิงนะ
ใช่ พ่อจะมัดแก
กฎสิทธิ์สำนักเดียวกันก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายให้มันรุนแรง
ใช่ ลุงกลับแกก็เลยโกรธ
โกรธมากที่แบบให้ลูกน้องมายิงโดนหลังแต่เข้าใจว่าเป็นขุนพันธ์ยิง
ใช่ ใช่
แล้วรู้ได้ไงว่าแกโกรธมากไปเจอกันอีกฮะ
ก็ตอนทีหลังนี่แหละตอนที่เกษียณกันหมดแล้วไปให้อาจารย์นำขอผมจะไปเรียนได้ไหมอาจารย์นำบอกเดี๋ยวไปพูดกับมันก่อน ผมแกก็ตอบมาว่า แกไม่เชื่อว่าพ่อมันเคยยิงกูครั้งหนึ่งแล้ว อาจารย์นำไปอธิบายไงแกก็ไม่เราก็เอา
ก็คือ คือตอนหลังเนี่ยอาเล็กก็เคยจะไปขอเรียนกับลุงกับ
ใช่
ให้อาจารย์นำประสานไป
ใช่
แต่ลุงกับบอก ไม่ได้
ไม่เชื่อใช่ ไม่เชื่อพ่อมันเคยยิง
ลุงกลับบอกแม่พ่อเคยยิงกูกูไม่สอนให้หรอกยังงอนอยู่
ใช่ทีนี้
แม่ไม่ลืมเลยนะหลายปีแล้วก็ไม่ยอมไม่ลืม
ไม่ลืมเลย แก่ๆแล้วตอนนั้นต่างคนต่างแก่นี่อาจารย์นำบอกว่าเรียนที่อาจารย์ก็ได้ถามว่าแล้วอะไรที่โดดเด่นอาจารย์บอกว่ามันทุกอย่างเลยแล้วแต่จะใช้
เออ วิชานี้อเล็กน่าจะได้มาบ้าง เนียบมากเลย
มันไม่มีภารกิจที่จะไปทำแบบนั้น ก็เรียนรู้เฉยๆ
ครับเพราะว่าจัดการก่อน
คือเสียดายอยู่นิดนึงคือไอเราก็ไม่ใช่คนที่นั่นนะแล้วก็เราก็มาทำงานทำการเนี่ยไม่มีเวลาที่จะไปหาลูกหลานโลลาลุงลูกหลานลุงกลับอะไรไม่มีการได้รู้จักกันเลยแต่จริงแล้วคนพวกนี้คือพวกเดียวกันทั้งทั้งหมด
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ยังเสียดายเลยว่าวิชาของโนราลุงเนี่ยนอกจากที่รู้แล้วอะไรอีก เพราะลุงกลับก็ทำอะไรแกไม่ได้
ก็เรียนมาด้วยกันนะโนราลุ่งลุงกลับนะอาจารย์นำเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาเนี่ยพอกันเลย
นั่นแหละแล้วก็ถามพ่อว่าลุงกลับอาจารย์นำเคยเก่งกว่าพ่อบอกอาจารย์นำน่าจะเก่งกว่าเนื่องจากว่า อาจารย์นำอ่ะ อยู่ติดกับวัดได้
ครับ
เออ มีสถานะที่ที่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอะแวสดอล่ะฮะอะแวสดอพ่อเล่าให้ฟังไหมว่าเก่งไหม คนนี้เนี่ย
อเวทโลก็เก่ง
ในตำนานเขาบอกโอ้โหเก่งมากเหมือนกัน
เก่งเก่งอเวทโลเก่งอเวทโลนี่เวลาเล่นเล่นเนี่ยนั่งบนครก ครกตำข้าวอ่ะ
ครับ
แล้วกางร่มให้ลูกศิษย์ยิงได้อ่ะ
เอ้า
จริงยิงรอบอ่ะ
นั่งให้ <laughs> ลูกศิษย์ยิงเล่นเลยอย่างนั้นเลย
ใช่ อเวทโลจริงเป็นอย่างนั้นจริง
โอ้โห นี่ท่านนี้ก็ไม่ธรรมดา
วิชานี้นี่เคยปรากฏ ในหลักฐานของโกษาเหล็กโกษาปานที่ไปฝรั่งเศส
เหรอฮะ วิชานี้เคยพูดถึงเหรอโกโกสาเหล็กโกสาปาน
ที่ที่ฝรั่งเศส โกษาเหล็กโกษาปานที่ไปฝรั่งเศสเป็นทูตแล้วเขาถูกหลอกท้าประลองแล้วยิง
ใช่
ให้ให้ยิงก็คือแบบมี
รู้สึกว่ามีนะในอยุธยา
อันเนี้ยเป็นเป็นวิชานี้แหละ
อย่างนี้อันนี้คืออะแวสดอเป็นอย่างนี้
ก็จะเป็นอย่างนี้คือพ่อพ่อเราอ่ะเขาก็ เขาก็เป็นเป็นคนไทยบุรีเก่า
บรรพบุรุษนะบรรพบุรุษใช่ไหมบรรพบุรุษก็มาจากทางนู้นเหมือนกัน
ใช่ แล้วทวดเราก็อิสลามครึ่งไทยครึ่งกันอยู่นี่แหละ
ครับ
ก้ำกึ่งกันอยู่ ทีนี้วิชาพวกนี้เอาอย่างนี้ที่พ่อใช้อยู่ทุกวันวิชากินหัวใจมนุษย์อ่ะของอิสลาม
กินหัวใจมนุษย์อันนี้จะให้ผลทางไหนอะไร
กินข้าวเนี่ยข้าวต้องปั้นสามปั้นแล้วก็เสกขอพร นะเขาเรียกวิชากินหัวใจมนุษย์กินข้าวปั้นสามปั้นที่ไม่มีกับข้าวนะ
ครับ ครับ
แล้วไม่ได้กินอย่างนี้กินอย่างนี้
ครับ ครับ
ต้องกินอย่างนี้
แล้วคุณปู่ขุนพันธ์กินอย่างนี้
กินอย่างนี้นี่คือวิชาของฝ่ายโน้น
ครับอันนี้ใช้ใช้สำหรับทำอะไรฮะกินหัวใจมนุษย์
ใช้สำหรับห้ามมนุษย์ ห้ามคนร้ายนั่นเป็นของอิสลาม
ครับ
นั่นแหละพ่อเราใช้วิชาเนี่ยของอิสลามด้วยพุทธด้วย
ครับ
พุทธยังไม่ต้องพูดถึงนะของอิสลามก็
ครับ กินหัวใจมนุษย์
กินหัวใจมนุษย์เสื้อเหล็กของเขาก็ใช้
เสื้อเหล็ก
แล้ว
ป้องกัน
ใช่เขาเขาเรียกเสื้อเหล็กใช่
ครับ
วิชาจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างเดียวมันหลายอย่างที่จะจับเขาได้อะ
แล้วเมื่อยิงไม่ได้อย่างนี้แล้วจุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหนอะพ่อไปจัดการด้วยวิธีไหนอะทำไมเขา
คือเอาไปทะเลาะไปอย่างนี้
ฮะ
ก็ถูกจับได้
เอาพูดกันตรงๆไงถ้ามุดว่าจะเอากันถึงชีวิตเนี่ยมันจับได้แล้วมันต้องทำอย่างอื่นแล้วไม่ยิงไม่ได้ถูกไหมฮะ
ไม่ไม่ทำก็ส่ง
ถ้าเป็นคนโบราณนะคนโบราณก็ต้องต้องโบยต้องทุบอะไรกัน
ส่งหลวงเออ ไม่ ไม่ทำ
แต่นี่เขาตกลงแล้วว่าอย่าทำ
คืออย่างนี้ถ้าต่อสู้กันแล้วตาย
ครับ
ก็อย่าเอาโทษกัน
ครับ
แต่ถ้าไม่ตายด้วยอาวุธจับได้ก็อย่าเอามาฆ่ากัน
ครับ ครับ
ให้ส่งหลวงไปพ่อเราก็ปฏิบัติตามสัญญา
ครับ
แล้วก็อะแวสะดอนี่เขาเข้าใจผิดว่าจับคนเดียวไม่ใช่นะ
สองหนนะฮะ
จับครั้งแรกมัดเอาไว้นะ แล้วไปจับคนอื่นนะ แล้วเขาหลุดเขาวิ่งต่อแล้วไปต่อยได้อีก
แล้วไปรวบอีกทีแล้วก็
ใช่จับสองครั้งนะ
พลุกพลักพลุกพลักพลุกพลักแล้วก็ได้อีกโอ
ใช่ ใช่
้
ครั้งที่สองนี่แหละที่เขาเอากริดปิดหน้าแล้วถูกยิงแล้วลูกกระสุนทั้งหมดไปโดนกริดกับด้ามอ่ะเหลือแต่เหล็กอ่ะเขาปิดหน้ามาอย่างเงี้ย
โอ้โห ครับ
วิชายิงให้เข้าปาก
ยิงให้เข้าปาก
ยิงเอาไปรอเข้าปากที่ได้อมลูกกระสุนที่เขายิงไม่ถูกอ่ะ
แล้วไม่เข้าด้วย
ไม่เข้าด้วยแล้วเขาเขาคายมาให้ด้วยทั้งเก้าเม็ดอ่ะอยู่ในปากเขาคายมาคุยกันคายมาเนี่ยยิงผมอ้าปากให้ดูเพดานแดง
ครับ โอ้โห มันตอนจับได้แล้ว
ใช่
ตอนจับได้แล้วเอาลูกปืนออกมาให้คุณปู่ขุนพันธ์ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่มานั่งคุยกัน
นี่ นี่อ่ะที่ยิงผมเนี่ยเก้าเม็ดดูเพดาน
ใช่ ใช่
โอ้โหอย่างนั้นเลยทำไมถึงขนาดนี้
นั่นคือ ไม่มีใครพูดไงถูกยิงแล้วลูกกระสุนทั้งหมดไปโดนกริดกับด้ามอ่ะเหลือแต่เหล็กอ่ะเหลือแต่ใบกริดอ่ะ
ปิดหน้าอย่างนี้
ปิดหน้าอย่างนี้
ปุ้ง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 ตำรวจก็เอากันเลยปังปังปุ้งปังปุ้งปัง
ใช่ ใช่ฝัก กริดเอาไว้ตัวเราฝักพังหมด
เข้านี่เข้านี่เข้านี่ไม่เหลือเลย
ใช่ด้ามก็ไม่เหลือแตกหมด
เหลือ ด้ามแตกหมดเหลือแต่เหล็ก
ใช่เหลือเหลือแต่เหล็ก
เหลือแต่มีดกับคอเหล็กที่ยาวๆที่ฝังอยู่ในด้าม
ใช่เขาถึงเขาถึงเขวี้ยงทิ้งไงตอนถูกจับไง
แล้วก็เขวี้ยงทิ้งไป
ใช่เขาเขวี้ยงทิ้งเขาไม่ไหวแล้ว
ไหนบอกจะไม่ฆ่าเลย
เขากระชากหมด เครื่องรางเขาคนทองแดงช้องหมูป่าเขากระชากทิ้งหมด
อ๋อเขามีช้องหมูป่าด้วยเครื่องรางเขา
ช้องหมูป่าเขาคนเป็นทองแดงตับคนเป็นเหล็กมี
อะไรเป็นทองแดงนะฮะ
เขาคน
เครา
เพลาเพลาเนี่ยครับเพลาคนแล้วก็ลูกไข่
เครา เคราเป็นทองแดงตับเป็นเหล็ก
เคราของเขาที่มีอยู่เป็น
ไม่ไม่ใช่เครื่องราง
ไม่เคราของอาจารย์เขา
อ๋อเคราของอาจารย์เขาเป็นทองแดงเอามาห้อยไว้แล้วก็ตับที่เป็นเหล็ก
ใช่ อืม ใช่แล้วช้องช้องช้องหมูป่าเขากระชากทิ้งหมด
มาห้อยไว้ ช้องหมูป่าคือ ช้องหมูป่าเนี่ย เอฟ ซี อาจจะไม่รู้หมูป่าไปกินอะไรนะ
ใช่
แล้วก็สำลอกออกมา
คือหมูป่าเนี่ยมันจะมีขนที่หัวมันเนี่ยลงมาเรื่อย
ครับ
ลงมาจนยาวเลยนะ
ยาวมาเรื่อยยาวมา
แล้วมันก็เอามาคล้องเขี้ยว พอคล้องหนักมันก็ยาวอีกมันก็เลยรวบยอดเอา
อ๋อ ฮะ
ขนเนี่ยอมมาในปาก ทีนี้มันอ่ะหมูมันกินทั้งวัน
ครับ
มันอมมาในปากแล้วมันกินโน่นกินนี่ส่วนมากก็หัวเผือกหัวบอลมันก็เป็นยาง
ครับ ครับ
ไอ้นี่ก็ เป็นก้อน
ติดกันเป็นก้อนพันกันไปหมด
เป็นก้อนใช่พอมันขาดทีแรกมันมีเปีย
ฮะ
มันก็ยังอมอยู่อมไปอมมาเปียมันก็ขาดหมดไอ้นี่กับเมื่อไหร่ที่มันกลมอยู่ในปากเขาเรียกหมูคาบแก้ว
ครับ อืม
ไม่ใช่ช้องหมูป่าแล้ว
ครับ
กลายเป็นหมูคาบแก้ว เมื่อก่อนยาวๆอย่างเป็นช้อง
ครับ
เออ ทีนี้พอมันกินอะไรปุ๊บมันก็คายตั้งเอาไว้แล้วมันก็ไปกินกินกินแล้วมันก็มาคายเนี่ยต่อแล้วเดิน
อืม
เขาก็สังเกตว่าพอมันคายแล้วมันไปกินเขายิงปืนให้มันตกใจ
ครับ อ๋อ
แล้วก็เอาไว้นี่
พอเอามาปุ๊บก็เป็นเครื่องรางชั้นดีเลยคราวนี้อ๋อเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่มันดีก็เมื่ออยู่กับตัวมันไม่เหมือนพระที่อยู่ใกล้ๆก็ยิงแล้วไม่เป็นไรไอ้ไอ้เนี่ยต้องอยู่กับตัว
นี่ ครับ ต้องอยู่กับตัวเรา
ใช่ต้องอยู่กับตัว
ถึงจะมีผล
ใช่
นะฮะเพราะนั้นโอ้โหถอดทิ้งหมดปุ๊บตอนนี้ยังไงฮะแกถอดทิ้งเพื่ออะไรอ่ะถอดทิ้งเพื่อแบบเอามึงยิงกูเลย
ใช่
หรือไง
คือแก
คือแพ้แพ้แล้วแล้วก็แพ้
อ๋อ
แกแพ้แกไม่อยากให้ใครเอาไป
แล้วแล้วก็เสียดายของทิ้งไว้ก่อน
แต่แกก็โดนหาเจอเลยหาเจอก็เจ้านายพ่อบอกว่าตำรวจเป็นลูกน้องไม่ต้องห่วงหรอกจับได้มาเลยเจ้านายมาเต็มหมดเลย เจ้านายก็ไปหยิบโน่นหยิบนี่แบ่งกันไป
อืมแกก็กลัวคนอื่นมาเอาแกก็เลยเฟี้ยงทิ้งไปแต่สุดท้ายก็ถูกเก็บได้นั่นแหละ
ใช่ ใช่ถูกเก็บได้แล้วก็แบ่งกันไป
นะครับ แล้วตอนหลังก็พอจับได้ก็นำตัวเข้าไปฝากขัง
นั่นแหละถูกจับไปขังแล้วแกก็ จะพูดดีไม่ดีวะ
เอาเล่าที่เล่าได้ฮะเพราะว่า
คือบทจับไปขังแล้วก็หมดหน้าที่พ่อเราก็ต้องกลับสงขลา
ครับ ครับก็ว่ากันไปเพราะท่านก็หมดหน้าที่แล้ว
ว่ากันไปคือ ปฏิบัติตามสัญญากันแล้วผมจับแล้ว
ครับ
ยิงกันไม่ตาย
ครับ
สอบสวนแล้วอะไรแล้วก็ส่งหลวง
ครับ
นั่นแหละจับไปขังแล้วแกก็ น่าจะถูกฆ่าตัวตายเปล่าไม่รู้หลายวันพ่อบอกเป็นอาทิตย์
อะไรอย่าง อืม ครับ
เสียดาย
เสียดายนะ เจอกันก่อนจะไปขอวิชาเพราะอันนี้แบบโอ้โหที่สุดแล้วนะ
โอ้
เข้าอมเข้าไปในปาก คายออกมา
คายมาให้ดูอ่ะ
โอ้โห
ปืนลูกกระสุนโดนขาดอ่ะ พ่อยิงไปนี่โดนปืนในรูปืนเขาขาดแล้ว แล้วกริดอีกอะ
ฮะ
ที่รับกระสุนอะแล้วเข้าปากอีกอะ
ฮะ ฮะ
แกบอกแดงหมด
โอ้โห
เก่งจริงอะไม่ใช่ไม่เก่ง
โอ้โหนี่อาเล็กก็ไม่ได้เจอกันตอนนั้นยังเด็ก เกิดยังตอนนั้นเกิดยังฮะ
คือ ยัง
ยังนะ
เราเกิด ยังไม่ทันอาจารย์เอียดเลย เกิดปีเก้าห้าอาจารย์เอียดตายปีเก้าสี่
<laughs> คนที่ปู่ขุนพันธ์เนี่ยยอมรับที่สุดคือใครฮะ อะแวสะดอนี่ละมั้งดูท่าแล้วโอ้โหมันรุนแรงมากอมลูกปืนได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้ว
ผู้ใหญ่ทั้งหมดรู้หมดว่าพ่อต้องไปปราบอะแวสะดอ
ครับ ครับ
เขาจึง ให้มีดเนี่ย
อืมให้มีดเล่มนี้มา
นี่คือมีดของพญากาลันตัน
โอ้
อันนี้มีด
มีดนะ
กิจก็คือกิจแต่อันนี้มีดเป็นมีดบะเดะเป็นมีดที่เป็นรางวัลของพญากาลันตันที่ปราบอะแวสะดอ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ